สวัสดีครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สยี่ห้อ Lucky Flame นะครับที่อาการลูกค้าเข้ามาก็คือว่า เวลากดลงแล้วไฟไม่ดับนะครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของยี่ห้อ Lucky Flame นะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งมานะครับลูกค้าอยู่แถวธรรมศาสตร์นะครับตัวนี้เวลาหุงแล้วนะครับ spark ไม่ได้นะฮะ spark ไม่ได้ แล้วก็เวลากดปุ๊บเนี่ย เวลาหุงเนี่ยพอเปิดแก๊สเข้ามาเนี่ยไฟไฟลุกทันทีเลยนะครับคือ ไม่สามารถจะดับได้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับแก๊สก็ออกเลย เห็นไหมครับ แก๊สออกเลย นี่ครับแก๊สออกเลย นะแก๊สออกเลยแล้วก็ ไม่สามารถเวลากดตรงกลางเนี่ย มันไม่ กดตรงกลางนี่ครับ มันไม่มันไม่ดับนะมันไม่ดับ ก็ต้องปิดวาล์วอย่างนี้ซึ่ง เตาแก๊สเนี่ยมันต้องกดแล้วมันต้องเด้งดับทำนี้ทำให้ข้าวไหม้นะครับเดี๋ยวเราก็จะซ่อมให้ลูกค้าแล้วก็ทำสีให้ด้วยนะครับอาการต่างๆนะครับคุณลูกค้าถ้าเตาหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีนะครับอาการเช่นไฟไม่แรงนะครับแล้วก็ไม่ตัด พอกดตัวนี้แล้วไฟไม่ดับนะครับ ไฟลุกบริเวณนี้นะครับ spark ไม่ได้ไฟออกมา ไม่สวยไฟไม่แรงนะครับหรือ หุงข้าวแล้วยังไม่ทันสุกตัดก่อนอะไรเงี้ยหรือข้าวไหม้นะครับก็โทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ส่งเข้ามาซ่อมกันนะครับเดี๋ยวชมตอนที่ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สยี่ห้อ Lucky Flame นะครับที่อาการลูกค้าเข้ามาก็คือว่า เวลากดลงแล้วไฟไม่ดับนะครับแล้วก็ spark ไม่ติดนะครับ spark ไม่ติดไฟล่อใช้ไม่ได้ไฟออกมาไม่สวยนะนี่เราทำนะ spark นะ spark ติดแล้วไฟล่อนะไฟล่อ เห็นไฟล่อนะไฟล่อใช้ได้นะครับไฟอุ่น กดปุ๊บนะครับเวลากดลงมาปุ๊บดับสนิทหมดเหลือแต่ไฟล่อนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับเนี่ย จุดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนะ หม้อข้าวใช้แก๊ส ของท่านมีปัญหาอย่างเช่น spark ไม่ติดอย่างกี้นะครับแล้วไฟล่อไม่ติดนะครับแล้วก็ไฟลุกบริเวณนี้นะครับอ่าแล้วก็ไฟ พอกดลงแล้วไฟไม่ดับมั่งอะไรเนี่ยนะครับไฟออกมาไม่สม่ำเสมอแล้วไฟออกเป็นสีเปลวสีส้มอาการทุกอาการนะครับมีปัญหาโทรเข้ามาแล้วสั่ง ส่งเข้ามาซ่อมที่นี่ได้นะครับสำหรับต่างจังหวัดก็ส่งทางขนส่งเอกชนมาให้ได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ขนส่งเอกชนก็จะส่งมาให้ทางร้านซ่อมซ่อมเสร็จแล้วเราก็ส่งกลับไปให้นะครับก็ อย่าลืมนะครับหม้อหุงข้าวแก๊สมีปัญหานึกถึงร้านตลาดไทแก๊สนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ